ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับกับ EP ที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับถึงช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินให้แล้ว ท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับ 4 ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่ 1 เป็น Facebook เมธาเจ็ดสี ช่องทางที่ 2 เป็นเพจเมธาเจ็ดสี ช่องทางที่ 3 เป็น YouTube เมธาเจ็ดสี และช่องทางที่ 4 เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี 4 ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นะครับสนอกสนใจครับสมัครเข้ากลุ่มกันได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นั้นมีลายเสียงมวยมีให้ฟังกันทุกวันลายเสียงมวยครับรวมถึงด้านของข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารองประจำวัน และข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศครับสนอกสนใจสมัครกันเข้ามาได้ ช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับอ่ะเราเข้าสู่ด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองประจำค่ำคืนนะครับวันพุธนะครับที่ 2 เมษายนนะครับคู่แรกจะเป็นเรื่องของฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษนะครับจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางจ่าฝูงนะครับหงแดงลิเวอร์พูลวันนี้จะเปิดสนามแอนฟิลด์รับมือกับทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันนะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟนะครับในช่วงเวลาตี 2ของบ้านเรานะครับทางเจ้าบ้านครับทางลิเวอร์พูลนั้นก็มีทางอาร์เนอร์ชล็อตคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนด้านของทางนะครับเอฟเวอร์ตันผู้มาเยือนนั้นก็มีทางเดวิดมอยคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานนะครับของในด้านของทางนะครับลิเวอร์พูลนะครับก็ถือว่าผลงานดีนะครับมีชนะ3นะครับเสมอ1นะครับแล้วก็แพ้ไป2ครับล่าสุดนี่ก็เป็นฝ่ายนะครับแพ้ให้ทางนะครับนิวคาสเซิลมาครับในด้านของทางนะครับลิเวอร์พูลนะครับส่วนด้านของทางนะครับเอฟเวอร์ตันนั้นผลงาน9นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับถือว่าติดลมบนกับไปด้านของทาง เอฟเวอร์ตันนะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้ราคาเด็ดเปิดทางลิเวอร์พูลเป็นต่อที่ราคานะครับลูกครึ่งนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกเรื่องของรายชื่อนักเตะทั้ง 11 ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ว่ามีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้ง2ทีมว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหนและอัพนักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพครับของทางลิเวอร์พูลครับเป็นเรื่องของวันนี้ line up นักเตะครับจะเป็นเรื่องของระบบนะครับ 4-3-2-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าอลิสตงเบเกอร์ยืนเฝ้าเสาให้ทางลิเวอร์พูลนะครับ4ประการหลังแผง back four จะเป็นทางเจ้าเวอร์กิตฟานไดดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์ยืนคู่กับทางเจ้าอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นทางเจ้าคลอเนอร์แบรสลีย์ครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าแอนดูโรเบอร์สันนะครับก็เป็น4แดนหลังแผง back four ครับของทางลิเวอร์พูลวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะเป็นทางเจ้าไรอันครับกราเวนเบิร์กนะครับยืนคู่กับทางอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินา รวมถึงทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวเตะทีมชาติอียิปต์นะครับวันนี้นะครับกองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าโดมินิกนะครับโซบอสไลน์ตัวที่1ครับตัวที่2คอดิสคัตโปดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์และวันนี้หน้าเป้าเป็นทางเจ้าหลุยดีอาร์ตนะครับก็เป็นรายชื่อของทางลิเวอร์พูลทั้ง11ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับอ่ะต่อไปข้ามฝั่งข้ามฟากไปดูความพร้อมของทางนะครับเอฟเวอร์ตันกันบ้างครับทางเอฟเวอร์ตันครับเป็นเรื่องของวันนี้ line up นักเตะจะเป็นเรื่องของระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าจอแดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษนะครับยืนเฝ้าเสาให้ทางเอฟเวอร์ตัน4ปราการหลังแผง back four จะเป็นทางเจ้าเจมส์นะครับทอสกี้ครับยืนคู่กับทางเจ้าจารอดครับบาเวตนะครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นทางแจ็คนะครับออไบรอนนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นทางเจ้าเอสลียังนะครับก็เป็น4แดนหลังแผง back four ของทางเอฟเวอร์ตันนะครับแผงแดนกลางจะเป็นทางเจ้าอิสตาครับกูเอเย่ครับยืนคู่กับทางเจมส์กาสเนอร์นะครับและมีทางเจ้าเยสเปอร์ครับดิสตอมครับก็เป็น3แดนกลางครับของทางเอฟเวอร์ตันวันนี้หน้าต่ำจะเป็นทางเจ้าอับดุลดูรายครับดูกูเร่ตัวที่1ตัวที่2กับแจ็คเฮริสันและวันนี้หน้าป้อนเป็นทางเจ้าเปโต้นะครับในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้มุมมองผมในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้ถือว่าเป็นนะครับดาร์บี้แมตช์ด้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับเจอกันทีไรนี่ใส่กันไฟแลบทุกทีในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้ครับส่วนตัวทัศนะมุมมองผมมวยหูเมธานะครับเอเวอร์ตันถือว่าโชว์ฟอร์มดี9นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนทางลิเวอร์พูลแข่งในบ้านแต่วันนี้กินทางนะครับเอเวอร์ตันยากเอเวอร์ตันก็มีทางเดวิดมอยครับมาคุมทีมด้วยเน้นรับเป็นพิเศษวันนี้ราคาเปิดมาลูกครึ่งแบบนี้แพงเกินไปสายรองประคองเกมทำงานสายรองประคองเกมทำงานจัดไปครับที่ทางนะครับท็อปฟีที่น้ำเงินเอเวอร์ตันลองไปนะครับคู่ต่อมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต่อ2ลูกเจอทางเลสเตอร์ครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้นะครับผมชอบบอลรองทางเลสเตอร์นะครับแล้วคู่ต่อมาครับนิวคาสเซิลนะครับต่อครับครึ่งควบลูกเจอกับทางแบล็กฟอร์ดครับวันนี้จัดไปครับที่ทางนิวคาสเซิลนะครับคู่ต่อมาไบรตันครับเจอกับทาง ท็อปซี่สีน้ำเงินก็คือในด้านของทางนะครับแอสตันวิลล่าครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้นี่ผมชอบทางแอสตันวิลล่านะครับและด้านของคู่ต่อมาครับเรียบบอลหมัดนะครับวันนี้เจอกับทางนะครับเอฟซิวิททาววันนี้จัดไปครับที่ทางนะครับบอลหมัดนะครับและคู่ต่อมาเซาท์แฮมป์ตันนะครับเจอกับทางคริสตัลพาเลซวันนี้ลองที่ทางเซาท์แฮมป์ตันส่วนด้านของฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพค่ำคืนนี้นะครับดาร์บี้ครับวันนี้จะชนะทางเบสตันนะครับอ่ะวันนี้จบลงเท่านี้นะครับ EP ที่2ฟุตบอลต่างประเทศพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ